สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พบกับบ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องนะครับ เพิ่นสิมาดึงผ้ายางครับพี่น้องครับ บ่าวเดนะครับกับสาวก้อยเป็นคนคุ้มไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกบ่าวเดนึกว่าเพิ่นสิให้เก็บออกนะครับ อันนี้บ่ได้เก็บพี่น้อง เพิ่นสิเอารถมาดึงเอาเลยครับผม ดึงมาแต่พู้นพี่น้อง ผ้ายางอันนี้หนัก หนักแฮงครับพี่น้อง เป็น 100 200 โลพุ้นแหละครับ บ่าวเดกับสาวก้อยนี่ดึงคุ้มนี่ โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน นึกว่าสิได้เก็บเนาะครับ บ่าวเดสำบายครับ บ่ได้ดึงพี่น้องครับ เฒ่าแก่เอารถมาดึงให้ครับผม บ่ต้องเมื่อยครับพี่น้อง ไป ไปเบิ่งกันเลยครับ เฒ่าแก่เพิ่นเอารถมาหมุนเอาผ้ายางพี่น้อง บ่ต้องดึงนะครับผม บ่ต้องดึงให้เสียเมื่อยนะครับผม เข้าท่าแฮงครับ ทั้งพี่น้อง หมุนเอาเลยครับผม โอ้ เข้าท่า เข้าท่า บ่าวเดได้ยินเสียงก็เลยออกมานะครับ ฝนตกเด้อพี่น้องครับ หมุนเอาเลยนะครับผม <laughs> ฝนตกนะครับ ตกแฮงเติบพี่น้อง โอ้ เข้าท่า <laughs> เอ๊ะ อันนี้จะ ค่ะ อ๋อ โอเค อันนั้นสิ เฒ่าแก่บอกเอาอันนี้ลงครับ มาคีบอันนี้พร้อม เป็นรถคีบขยะเด้อพี่น้อง รถคีบพวกเหล็กพวกอันนี้ครับ เฒ่าแก่เพิ่นน่าจะจ้างมา เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เป็นรถคีบนะครับ เกาหลี คันไม่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เฒ่าแก่เพิ่นให้เขามาเอาผ้ายางเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ